มิสบาวแดง 2019 คือการประกวดเพื่อหาสุดยอดสาวบาวแดงแห่งปี ผ่านการโหวตของประชาชนทั่วประเทศ สาวบาวแดงที่คุณเห็น พวกเธอครบเครื่องทั้งร้อง ทั้งเต้น มีรอยยิ้มให้กับทุกคน แต่เบื้องหลังอาจจะมีมุมดราม่าในแบบที่คุณก็คาดไม่ถึง และนี่คือ 10 สาวบาวแดงที่ผ่านเข้ามาในรอบสุดท้ายของมิสบาวแดง 2019 รายการเรียลิตี้ที่จะทำให้พวกคุณหลงรักสาวบาวแดงมากยิ่งขึ้น 10 สาวบาวแดง มีนัดโชว์เปิดตัวในวันกินเลี้ยงปีใหม่ของบริษัท และนี่เป็นครั้งแรกที่ 10 สาว ผู้เข้ารอบสุดท้ายของมิสบาวแดง 2019 ได้มารวมตัวกันเพื่อซักซ้อมการโชว์บนเวที แต่จะเป็นโชว์อะไรและฝึกซ้อมกันอย่างเหน็ดเหนื่อยขนาดไหน ร่วมชมและเอาใจช่วยไปพร้อมๆกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่เจี๊ยบนะคะ ซึ่งเป็นขุนศึกทีมอีเวนต์จะมาสอนเต้นชื่อเจี๊ยบค่ะ ตอนนี้ทำกิจกรรมพิเศษค่ะ อยู่ทีมอีเวนต์ก็วันนี้รับหน้าที่มาในเรื่องของการสอนเต้น train ความ กล้าแสดงออกของน้องๆอะไร
ถามว่าเต้นได้ไหมก็เต้นได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่หลักที่สาวบาวแดงต้องทำ
ด้วยความที่เราเป็นสาวแดงนะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ก็แบบพกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าเลย
มาดื่มบาวแดงท่อนเนื้อตรงเนี้ยเชิญชวนคนมาดื่มบาวแดง 1 2 บางคนเนี่ย อาจจะไม่เคยเต้นมาก่อนเลย แล้วมาเจออย่างเงี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควร
5 6 7 8
อ่ะอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวเจาะท่าก่อนนะ คือแขนขายังไม่ถูก
อ๋อเมื่อกี้ เต้นผิดค่ะก็เลยได้ซ่อม5 6 7 8
หยุด 5 6 7 8ให้มันมีช่องว่างตรงนี้
ตอนนี้ก็เพิ่มเยอะเลยค่ะก็เหมือนได้ท่าให้แข็งแรงแล้วก็ตามเพื่อนทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป๊ะเหมือนเพื่อนเขา
พี่เขาก็ อยู่ติดกับเราตลอดเงี้ยครับถ้าเราไม่ได้ท่าไหนเขาก็จะทวนให้
5 6 7 8 อันนี้สุดแขนเลยนะคะ
ไม่เหนื่อยค่ะแต่อึดอัด <laughs>
เสน่ห์ของเครื่องดื่มคาราบาวก็คือสาวบาวแดง ซึ่งสาวบาวแดงเนี่ยก็จะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยเห็นสาวบาวแดงแล้วสดชื่น มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเครื่องดื่มคาราบาวแดงที่มีทีมงานสาวบาวแดงค่ะ เชิญเลยค่ะ มาเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูหลินค่ะ เป็นคุณครูสอนเต้นที่ The Inner Studio ค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็อยากเจอตัวจริงครูหลินมากค่ะ เพราะว่าติดตามเทปของเขาตลอดเลย
ทุกคนเต้นได้อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าทีนี้วันนี้เราก็อาจจะมาดูแบบเรื่อง feeling เวลาที่เราแบบไปลงพื้นที่หรือว่าขึ้นเวทีโชว์อะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะต้องแบบยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะตาม feeling ของเพลงนะคะ ก็ขอเต้นเต้นแล้วก็ขอดู feeling แล้วเดี๋ยวให้เราเอา feeling ตรงเนี้ยไปปรับใช้กับเพลงคาราบาวเนาะ ค่ะฮึบ ปั้นอีกปั้นอีกเฮ้ เฮ้
ตื่นเต้นค่ะวันนี้คือไม่เคยแบบมีครูสอนอย่างเงี้ยค่ะ พอมาเจอของจริงแล้วโอ้โหสุดยอดชอบ
ก็จากเท่าที่ดูคือทุกคนค่อนข้างที่จะมี basic มาดีมากๆนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีสิ่งที่เขามาไม่เท่ากันก็คือแบบ basic ของความกล้าแสดงออกแล้วก็แบบการ entertain อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราต้อง eye contact กับเขาคือ eye contact คือ สบตากับคนดู ก็วันนี้ก็เลยแบบเพิ่มเข้าไปให้เนาะเรื่องแบบการใช้เสียง การใช้สีหน้า แล้วก็การแบบมี eye contact ยิ้มหน่อย เออสวยค่ะ
พอมาเรียนจากที่นี่นะคะ ก็มันมีความมั่นใจในตัวเองสามารถแบบมี eye contact กับคนดูหรือว่าคนรอบข้างของเราเล่นกับคนรอบข้าง
สนุกค่ะ แล้วก็ชอบมากๆ
ก็ได้อะไรเยอะๆเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูหลิวด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่แบบตั้งใจเรียนมากวันนี้เนาะโอเคค่ะค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดๆไม่เคยขึ้นเวที
วันนี้ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ เพราะซ้อมมาเยอะแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆมิสบาวแดงทุกคนนะครับ พี่ใหม่นะครับในฐานะหัวหน้าทีมสาวบาวแดงนะครับ ก็วันนี้มาให้กำลังใจน้องๆทำกิจกรรมให้สนุก เราเป็นตัวแทนของบริษัท เราต้องภูมิใจนะครับ ก็อยากให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อพัฒนาทักษะของเราทุกๆคนนะครับอ้าวสู้ไม่สู้ มาวันนี้มาบูมกันหน่อยเรียกพลังหน่อย
วันนี้พี่บอกนะ
บาวแดงสู้
เต้นมากเลย
ไปพบกันเลยกับมิสบาวแดง2019
ขอเสียงปรบมือให้กับมิสบาวแดงด้วยครับ
รู้สึกโล่งมากเลยค่ะ แล้วก็สนุกด้วยค่ะ มีกำลังใจเพิ่มขึ้นมากเลยค่ะพี่
ตอนอยู่บนเวทีแบบตื่นเต้นที่สุดเลยแบบคือแบบไม่เคยทำแบบไม่เคยออกเวทีใหญ่ขนาดนี้อะค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะมีแบบคนมาเชียร์ขนาดนี้ แต่ว่าพอออกไปแล้วก็เห็นก็ดีใจค่ะ
เพราะความพยายามและการฝึกซ้อมอย่างหนัก เลยทำให้โชว์ของ 10 สาวบาวแดงในวันนี้ ผ่านไปได้อย่างสวยงามครับ แต่นี่ก็เป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้น ซึ่งก้าวต่อต่อไป เราจะได้เห็นทุกแง่มุมในชีวิตของทุกคน ทั้งความสุข ความเศร้า ความประทับใจ รับรองว่าคุณจะเทใจ เทคะแนนให้พวกเธอเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน กับรายการ Reality มิสบาวแดง 2019
ลุ้นทองแสนแค่โหวตมิสบาวแดงลุ้นทองกว่า 100 รางวัลเพียง add ไลน์ CARABAODANG แล้วส่งรหัสใต้ฝาหรือใต้ห่วงกระป๋อง แล้วโหวตสาวบาวแดงที่คุณชอบให้เป็นมิสบาวแดง 2019 วันนี้ถึง 6 มิถุนายน 2562 อย่าลืม add ไลน์ CARABAODANG ทองรออยู่